สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆนะครับเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านในช่องทาง YouTube นะครับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ vip นะครับงวดประจำวันที่ ยี่สิบแปด นะครับเดือน ห้า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม ก่อนเข้าไปรับชมแนวทางนะครับน้องแอดก็ขอฝากคำเตือนพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับ แนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับชื่นชอบแล้วค่อยตามนะครับ สำหรับแนวทางของเรานะครับพี่ๆ หวยลาวสตาร์เนี่ยเสียดายตรงที่เขากระดกหัวเนาะ ผมให้สามตัวเนี่ยศูนย์หกเจ็ดเขาออกศูนย์เจ็ดเก้านะครับพี่ๆเนาะ ผิดตัวเดียวนะครับ ก็หกไม่มานะครับใครเอาศูนย์ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ศูนย์ห้านะครับ มาเลขเด่นนะครับ ส่วนลาวสตาร์นะครับให้สามกับเก้าผลที่ออกสองห้าสองกับเก้าเจ็ดนะครับ ของเราเก้าเจ็ดไม่มีใครรูดที่หกนะครับเข้าไปที่เก้าเจ็ดนะครับ ก็ลาวสตาร์มาเด่นรองเนาะ ลาวสตาร์ vip มาสายรูดนะครับพี่ๆเนาะแนวทางก็ ออกตัวเดียวกันนะครับอันนี้เจ็ดเก้าเนาะอันนี้ เก้าเจ็ดนะครับผมอันนี้ศูนย์ห้านี่ห้าสองนะครับ แนวทางลาวสตาร์ก็จะประมาณนี้นะครับผม ส่วนแนวทางของ วันที่แปดนะครับวันอังคารเนาะ เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับพี่ๆ ลาวสตาร์นะครับให้ไปที่แปด กับสี่ สายรูดนะครับให้ไปที่เลขสี่ สี่ศูนย์ สี่เจ็ด สี่ห้า แล้วก็ แปดศูนย์ แปดเจ็ด แปดเก้านะครับสามตัวแปดสี่ศูนย์นะครับผม เหมือนจะเอียงๆนะครับตัวเลขเนาะ นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับหวยลาวสตาร์ ส่วนลาวสตาร์ vip นะครับ หนึ่งสองนะครับ หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า เจ็ดสอง เจ็ดห้า เจ็ดเก้านะครับ สามตัวหนึ่งเจ็ด สอง ตัวเน้นนะครับพี่เจ็ดสองเนาะ เจ็ดเก้า หนึ่งสอง นะครับก็ประมาณนี้นะครับผมเนาะหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ vip นะครับท่านใดที่เข้ามารับชมนะครับ แนวทางก็ขอขอบคุณพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่ให้การเนาะติดตามรับชมนะครับผิดพลาดประการใดต้องกราบขอโทษด้วยนะครับก่อนออกไปนะครับรบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมคลิปนี้กราบสวัสดีครับ